ไอ้คนอย่างฉัน มันก็แค่ผู้ชายหนึ่งคนที่เธอไม่สน ไม่เคยจะห่วงใย ทั้งที่เธอเองก็รู้ว่ามันรักเธออยู่เต็มหัวใจ แล้วทำไม ไม่ยอมใจอ่อนสักที รัก คิดถึงห่วงใย ที่ฉันพูดไปเธอไม่เคยจะสน ใจ ผู้ชายหนึ่งคน มันจึงร้อนรนเพราะเธอไม่สนใจทุเลศมากใช่ไหม ไม่หล่อเทียมใครเขา เธอจึงมองเราแค่ไอ้คนปากหมาถ้อยคำว่ารัก ที่บอกออกไปยามเห็นหน้า เธอให้ค่าแค่เพียงปากหมาเท่านั้นเอง โฮโฮโฮ จะพอมีไหมถ้อยคำที่แทนคำปากหมา เปลี่ยนเป็นห่วงหา และมาสนใจ จะรู้ความจริงคนปากหมารักเธอเกินใครทั้งหัวใจ ให้เธอผู้เดียว รัก คิดถึงห่วงใย ที่ฉันพูดไปเธอไม่เคยจะสน ใจ ผู้ชายหนึ่งคน มันจึงร้อนรนเพราะเธอไม่สนใจทุเลศมากใช่ไหม ไม่หล่อเทียมใครเขา เธอจึงมองเราแค่ไอ้คนปากหมาถ้อยคำว่ารัก ที่บอกออกไปยามเห็นหน้า เธอให้ค่าแค่เพียง ปากหมาเท่านั้นเอง โฮโฮโฮ ถ้อยคำว่ารัก ที่บอกออกไปยามเห็นหน้า เธอให้ค่าแค่เพียง ปากหมาเท่านั้น เธอ